เพิ่มความหนาให้กระดูกเนี่ย ทำอย่างไรแล้วใช้สมุนไพรอะไรมาดูกันมา การที่ท่านจะเพิ่มความหนาให้กระดูกเนาะส่วนมากก็ต้องสำหรับคนวัย เริ่มจะเข้าสู่ผู้สูงอายุเนาะมวลกระดูกของเราเนี่ยมันก็จะเริ่มบางลงบางลงวิธีการที่คุณจะเพิ่มความหนาให้มวลกระดูกสิ่งที่คุณต้องมีคือนี่ค่ะจะมีใครเนาะที่เคยคิดถึงว่าสิ่งนี้แหละหอมแดงเนี่ยสามารถเพิ่มความหนาให้มวลกระดูกให้ท่านได้นะนี่วิธีการทำง่ายนิดเดียวง่ายนิดเดียวมาดูเลยวิธีการทำก็ปอกหอมออกมาละค่ะนี่ ในการปอกหอมนะแนะนำว่าใช้สัก3หัวอย่างนี้ก็พอนะเดี๋ยวจะทำแบบไวๆนะวิธีการปอกนะท่านก็ปอกอาจจะปอกเปลือกให้เกลี้ยงๆหรือจะหั่นแล้วค่อยๆมาเลือกทีหลังก็ได้เนาะ ที่สำคัญสุดๆเมื่อท่านหั่นแล้วไม่ต้องไปล้างน้ำเนาะนำไปต้มค่ะต้มกับน้ำประมาณ2แก้วหรือ1ขวดเล็กอ่ะขวด10 บาทเนี่ยอย่างเงี้ยหั่นให้ได้3หัวนะใส่ไปต้มเลยส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งต้มรอแล้วเมื่อเดือดแล้วนะท่านใส่ไปพร้อมกันเลยนะไม่จำเป็นต้องให้เดือดนะแล้วก็ปล่อยให้เดือดทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีหรืออาจจะเลย5นาทีได้นะก็จะได้น้ำอย่างนี้นี่ส่วนหนึ่งต้มแล้วนะนี่ต้มแป๊บเดียวอาจจะน้ำยังไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยเหลืองอ่ะเฮ้นี่ได้แล้วค่ะ จะได้น้ำเหลืองๆอย่างนี้ท่านยกขึ้นดื่มกินเถอะนะในการดื่มกินเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะร้อนเนี่ย จะได้กลิ่นหอมของหอมแดงใช่หอมแดงเนาะขึ้นมาเลยเนี่ยชิมให้ดูหน่อย ถ้ามาต้มแล้วนะอาการฉุนๆของหอมแดงเนี่ยมันจะเบาลงไปได้เยอะมากเลยท่านยกขึ้นดื่มกินนะก่อนอาหารนะเช้าแก้วเย็นแก้วกินบ้างหยุดบ้างนะช่วงแรกอ่ะอาจจะกินสัก2วันเว้น2วันแล้วกินทำบ้างหยุดบ้างทำไปเถอะ มวลกระดูกของท่านนะ จะกลับมาแข็งแรงเพิ่มความหนาให้มวลกระดูกของท่านแล้วที่สำคัญสุดๆตรงไหนรู้ป่ะมันข้อดีในการเพิ่มมวลกระดูกทำให้ท่านนะเมื่อล้มลงไปแล้วกระดูกของท่านอ่ะไม่แตกหักง่ายนะนี่แหละวันนี้จึงมีข้อมูลในการเพิ่มมวลกระดูกให้กับพวกท่านเนาะลองไปทำดูลองไปทำดูนะเพราะช่วงนี้หลายๆคนนะอยู่บ้านเนาะก็ใช้สมุนไพรที่อยู่ในบ้านพี่หมอพยายามหาสมุนไพรที่อยู่ในครัวเรือนอ่ะมาดูแลสุขภาพให้กับคุณทั้งหลายนะค่ะปัญหาเรื่องสุขภาพ มีความสำคัญที่สุดโดยเฉพาะสำหรับใครที่เข้าสู่วัยของแบบเขาเรียกว่าวัยผู้สูงวัยหน่อยนะมีท่านมีอาการนี้ไหมจุกแน่นท้องนะเสียดชายโครงซ้ายมั่งขวาบ้างบางคนแล้วเลอ เลออยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยคุณรู้หรือไม่ ถ้าคุณมีอาการพวกนี้ ถ้าคุณไม่รีบดูแลนะ มันก็จะเป็นปัญหาสำหรับเรื้อรัง เป็นโรคเรื้อรังให้ท่านได้เลยนะ พี่หมอมีหลายคนนะที่ได้ให้คำแนะนำปรึกษา ก็หายได้ดีมากๆนะ ข้อดีที่คุณมีที่ปรึกษานะ ข้อดีเลยเนี่ย เมื่อคุณมีปัญหาสามารถโทรมาปรึกษาหารือได้ตลอด และที่สำคัญสุดๆไปกว่านั้น ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายสำคัญหัวใจสุดๆคือตรงนี้ทำให้คุณหายจากอาการจุกแน่นเลยเหนื่อยหายใจไม่อิ่มตรงเนี้ยคำถามก็อยากจะถามซ้ำๆซากๆกับท่านว่า ท่านเบื่อหรือเซ็งหรืออยากจะหายจากอาการนี้แล้วหรือยังถ้าอยากหายแล้วนะโทรเข้ามาโทรเข้ามา 097 289 4916 เบ็ดเสร็จค่าแนะนำให้คำปรึกษาแนะนำอยู่ที่ 6,500 บาท พร้อมกับจัดหาสมุนไพรแนะนำสมุนไพรให้ท่านเบ็ดเสร็จเลยนะ อยู่ตรงนี้งบประมาณอยู่ที่ 6,500 บาททำให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงกลับมาสดใสเหมือนเดิมได้เลยนะ